พูด
กินนมไหมบ่นี่มิ่ง
โอ้ ตามไปตามไปสิไปได้นี่เฮ้ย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 ตามตามตามเหี้ย พูดไม่ขอกินนมเม็ด เอาเป็นได เอา สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ก็ดูครับผู้คุมต้องคุมถึงกับ2คนครับคุณตากับ ป๋าดอนครับ คุมสองเลย
ใจเย็นเดี๋ยวป้าอุ้ย
วัยรุ่นครับวัยรุ่นต้องคุมสองครับโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูครับ ก็ ช้างนักเลงครับต้องคุมถึง2คนครับฮึดฮึด ฮึด โอ้โห เบื้องหน้าเบื้องหน้า สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เฮ้ย เอา ดู ออกมาแล้วดีใจดีใจ มิ่งน้อย ดื้อเหรอดื้อเหรอ ดื้อใช่ไหม อะไรไม่ดื้อหรอครับมึง อยากอ่อนดินี่อยากอ่อนดินี่คุณนะดูพุงใกล้ๆ เต้ามิ่ง เดินเรียนแล้วคุณนะ นี่ก็ลูกบอล สองสี ไป นี่ โอ้โหดูตูด คุณแม่ก็มาแล้วครับ
มานี่มามามา
ดูตัวโอ้ตัวใหญ่มาก
มา มามา มา มา
อะไรกิน ยืนกินนั่นสั่นแหละ
ถอย
หิวน้ำ
เร็วมา
หลง ดาวมาไปหลง บ่ท่านมาบ่
มา
บักหลงกับว่ามีหมูเหรียญโอ้พี่ดาวไปเที่ยวงานสร้างเหมือนว่าหลง บักหลงครับ บักหลงสิมาเล่นกับมิง อยากเล่นพี่ดาวบ่อยู่ว่ามีหมูเหรียญแต่มิงย่านครับ บักหลงสิมาเล่นกับมิง ไปเบิ่งสร้างหน่อยเฮ็ดหยัง กินน้ำคุณแม่ ดูพุงคุณแม่ครับ อย่าเล่นขี้ต้ม โอ้โห เบิ่งพากันมากวนบวกเว้ย บอกว่าไง
อุ้ยอ๋อ อ๋อถูก
อย่าไปกวนมิ่งอย่าไปกวนมิ่งเด้อ เฮ้ย มีการโยนขี้ดินมีวะ
โอ้เดี๋ยวเจี๊ยบ
ขี้นอนพ่อไอ้เบาดิ พ่อเปาพาหลานไปเที่ยวบ่มื้อนี้ เอา ลง เบิ่งลงมาเล่นกับมิ่งเสย ไปเล่นกับมิ่งไป ดาวบ่บ้านได้เที่ยวเนาะ พุ่น ย่างเล่นอ้อมบ้านครับ
มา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 
มีหยัง หาสำรวจบ้านตัว พุ่น
ตำรวจบ้านก็เก่า
ย่างสำรวจบ้านว่ามีหยังบ้านสกปรกบ่เขาว่าบ้านโลกนี่มิ่งพังออกเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวสายไฟเดี๋ยว
ระวังสายไฟนะ ฮะฮะย่านหมกหลงครับถอยหน้าถอยหลัง พุ่น
กินนมไหมบ่นี่มิ่ง
โอ้ ตามไปตามไปสิไปได้นี่เฮ้ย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 ตามตามตามเหี้ย
เป็นไรมิ่งเป็นไร ยันมาชัดๆเลย
เนี่ย
แปลว่าตุ๊กตาหมาไม่ดีกว่าว่ะให้มันเล่นว่ะ
อุ้ย ย่าง น้ำกันมาหยังมาตื่นไปเล่นกับบักหลงไป บักหลงบ่มีหมู่เล่นพี่ดาวบ่อยู่
อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ ดูสินะ
โอ๊ย อยากหานมไปกินก่อนไหม
เออเอาขนมให้มิ่งกินแน่ใส่ปากเลย ไอ้หยังนั่นบำรุงบ่เขาเอิ้นหยังหนู
นมเม็ดนมเม็ด
นมเม็ด หรือพี่ดีมให้ขนมกินปื้ยเสียบเอาอีกป้อนอีก เหี้ย ดู ปาดเสียบเถอะวะ พุ่นเสียงหยำเจ็บเจ็บเจ็บอยู่ <laughs> หนูไปป้อนมิ่งเบิ้งหนูเอาให้น้องกินน้ำไป ตามผู้คนไปแล้วตามผู้คนไปแล้วระวังดักระวังดัก ดูคุณแม่ทำอะไรท่านั้น ปวด ปวด ตามมาแล้วตามมาแล้ว เดี๋ยวก็ตกแจลงอีกลงสิมาเหรียญน้ำเนี่ย เอา ปวดยัง คุณตาใส่กระดิ่งให้ครับ กระดิ่งล้อๆใส่กระดิ่งล้อๆ ปวด
ใส่ก่อนมิ่ง
ใจเย็นมิ่งใจเย็น
จะเฝ้าไว้ไหน
วัยรุ่นใจร้อนเนาะ ใจเย็นมิ่งอุ้ย ตาใส่กระดิ่งให้ครับอ้าว
ลูกมันหลุดลูกมันหลุด
ลูกกระดิ่งหลุด โอ้เลยเห็นไหม ลูกกระดิ่งหลุดมึง
จนกระดิ่งหลุดเลยเหรอ
วิ่งแรง หนูเอาขนมมาให้น้องกินน้ำ ป้อนเลยใส่ปากเลย วิตามินเนาะ
นมเม็ด
นมเม็ดบ่โอ้นมเม็ดกับนมเม็ดซั่นเนาะ
พ่อตายแต่ปาก
บ่ เบิ่งเสียงเบิ่งหย่ำครับ เพื่อน
กรอบแน่
เสียบเสียงหย่ำ นมเม็ดครับ อีหยะกินเป็นเฉยว่ะ เอ้า อยู่นิ่งเลยบัดนี้ บ่ไปใส่เลย สินอนอูตีนี่ คุณตามคุณตาไปแล้ว ตามตาไปก่อน โอ้สงสัยติดใจนมเม็ดน้ำพี่ดีมว่ะ เอาป้อนเลย เอา
ใจเย็นห่วย
เร็วๆคนหิวเมียพี่ดีมก็ซ่าเนาะ หลายหิวแล้วนี่ แม่นบ่มิ่งพ่วนหยิบกินเองอีก เอ้ย
จะกินกล้อง
จะกินกล้องแล้ว
จะกินตากล้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตูดตูดตูดดูตูดครับดูตูดช้างโอ้โหตูดใหญ่มากเลยโอ้ย ไปสายลามิง คึกแล้วคึกแล้วคึกแล้ว
ดิวบอกมิ่งระวัง
เอาเอา นางเหรียญออกมาสำรวจ ไปหาแม่เจี๊ยบเลยมิ่ง
เจี๊ยบ แต่เจี๊ยบ
มิ่งหาแม่เจี๊ยบเลย
แต่เจี๊ยบ
เจี๊ยบก็ต้องแต่งหน้าอยู่
มิ่งบักหลงย่วงลางนี่มิ่ง
โอ๊ย ไป กินวิตามินก่อนไหม
เอานมเม็ดให้น้องกินน้ำเอ้ยเสียบนมเม็ดบ่แม่นวิตามิน
โอ้ลืม
เอ้ย คนป้อนก็ลืมอีก
โอ๊ยไม่ได้อ้วน
เฮ้ มีการหึงใส่เขาอีก
เอา แม่เจี๊ยบแต่งหน้ายัง
ยังเลย
โอ้
ยังไม่ได้แต่งหน้านี้
ทำไมไม่แต่งหน้าก่อนจะเข้ากล้องวะ
หน้าสุดนะครับผม
โอ๊ยลิ้นสร้างไหม
ไม่แต่งก็สวย
โอ้
อันหลงก็ว่า
อาลุงกับยานคือกันวะ
อันหลงหมอบจุก
มันดีวะเนี่ย
เอา
ดีไม่เอาไม่เอา
ต่างคนต่างยานเนาะ
ติ๊กน้ำนะเจี๊ยบติ๊กน้ำ
มิ่งว่าท่านเห็นเอาถ้าเบิ่งเห็นหลงนี่เป็นยังไงเอาขนมให้น้องกินน้ำ
เอา
ป้อนเลย
เม็ดสุดท้าย
โอ้ย เร็วๆเด้อเบียง
โอ๊ย
คนหิวไหม
เขาถามผู้ใดนี่บ้านโคงนี่
ซื้อน้ำจิ้มอยู่เดี๋ยวก็มา ออกมาแล้วมั้งปะนี่ มาแล้วอยู่หนองบัว
เจดีมาบ่นี่ ฮะ
บ่แม่นมาอยู่บ่ เอ้ยพุ่นนะเบิ่ง
ดิว เอากล่องมา
เบิ่งตูด อ้วนพามิ่งไปเรียนเหรียญเนี่ยพ่ออ้วน รถหุ่นแนว
โอ๊ยอยากกินมิกมิ่งมันบอก
เขาบอกว่าไอ้ พ่ออ้วนชอบดูมิ่งใช่ไหมพ่ออ้วน พ่ออ้วนชอบดูเลยใช่ไหม
ดูดิไม่ดูไม่ได้
เอ้ย
มันดื้อ
คุณดู
ว่าไม่ได้ดูเพราะว่าเป็นคนเสียงดังแบบ
มันแก้ว
พ่ออ้วนเป็นคนพูดเสียงดังเฉยๆนะครับพ่ออ้วนไม่ได้ดูครับต้องมาดูตัวจริงครับพ่ออ้วนน่ารักครับตุ้ยมุ้ยดีครับ น่ารักตุ้ยมุ้ยเลยนะครับมาดูใกล้ๆ
จริงกับหายอีหลี
ขออย่างที่
ที่แรกก็ให้คือเขาเออให้ก็ให้เอา พูดไม่ขอกินนมเม็ด เอาเป็นได
โอ้ย
เอาออกซะเนาะ
ดีมั้ยวะ
เสียบบ่มิ่ง หรือตีตูดตีตูดตีตูด แบวนมเม็ดแม่น้องกินอีก
บ่มี
เบิดแล้ว
ไปแล้ว
คือบ่ซื้อมาหลายๆเนี่ยโอ้
เอาไก่ว่ามีเสียงหรอ
มิ่งเหยียบขี้แตกแล้ว เอาเอาเอาตื่นไกลแล้วบัดนี้เอาอีหยังเนาะบัดนี้ถอยจากจากบัดนี้เอา ใจเย็น
บ่แม่นย่านไก่หรือว่าย่านสาม
ปวด
เบื้องวันลงดิมันมาบีบเจียวใส่ปากไก่แม่ทุกทีทุกแดง
เหียนนะเหียน
มันบ่มีเสียงของรถแล้วล่ะนี่ อย่า โอ้ยมีกินวิตามิน
จักยางหายอย่างเนี่ย
ฝ้าไปใส่น้ำ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
พ่อพิษนี่มั้ย
ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ
มา